ข้ามตรงนู้นนะ ติดทาง
เปิดเราแรงอ่ะเราเราแกเราแก
โอ้ ไม่ไหวแล้วครับทุกคน เออแต่เราก็ผ่านมาได้นะ ไม่เปียกนะฮะ สุดยอดมาก โอ้โหโอ้โอ้โห ไปไปไป อ่ะนี่ฮะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามหลวง อือหือเสียงดนตรีกระหึ่มเลย ตอนนี้รอสัญญาณไฟแดงก่อน ที่นี่ก็จะดูสัญญาณไฟเป็นหลัก ถ้า ไฟม้าลายเป็นสีได้เขียวเราก็จะข้าม ยังไงบ้าง ตัวนี้ โอเค เขียวยัง อ่ะเขียวแล้ว เขียวแล้วเดิน โอ้ไม่น่าเชื่อ จากสวนลมมณีนาถเราจะเดินมาถึงที่นี่ได้นะครับทุกคนครับ ไกลพอสมควรอยู่นะ อ่าวันนี้ เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับสงกรานต์ปีนี้เรามาเที่ยวที่สนามหลวงนะฮะ มาเที่ยวงานอภิมหาสงกรานต์ที่สนามหลวง วันที่สามของการจัดงาน ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆระหว่างทางก็มีการฉีดน้ำบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่การเทสาดนะ ถ้าเทสาดเนี่ยเปียกแน่นอน แต่นี่เขาฉีดนะ เดี๋ยวเราเรารอข้ามไปตรงเนี้ย นี่ไหม
ชาวบ้านเขาไม่ข้ามไปข้ามกับเขาดีกว่า
เออนี่ไหนเนี่ย เอานี่ฮะ ใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะแล้ว แต่มองอยู่ไกลๆก็รู้สึกว่าอลังการพอสมควร เขียวแล้ว ของสนามหลวงเวลานี้ครับ อ้าวแสดงว่าตอนนี้มันมันจะเป็นประตูเข้าเนาะ ก็ ไม่มีประตูนะ ด้านนี้ เขาล้อมไม่หมดเลย ไม่มีประตู เขาล้อมไว้นะครับ เขาล้อมไว้ เข้าไปไม่ไม่สามารถเดินเข้าไปได้เนาะมันจะเป็นประตู ที่เขา อันนี้ต่างหาก ถึงสนามหลวงแต่ต้องไปหาประตูเข้าครับ โอ้โห อ๋อมีจุดเติมน้ำด้วย ยอดมากเลย โอ้เนี่ยแหละประตูเข้าที่นี่ อยากจะเข้ามากก็จะเข้าไม่ได้ครับตอนนี้ หาประตูเข้า โอ้ของขายดูขายดีมากเลย ของขายขายดีมากเลย เยอะ เรากำลังเดินหาประตูครับทุกคน เขาล้อม รั้วเหล็กไว้รอบสนามหลวงเลย ไม่สามารถเดินเข้าไปเลย สองข้างทางก็มีของขายฮะ โอ้โห ตรงนี้นะมั้งน่าจะเป็นประตูข้างหน้าเราเนี่ยน่าจะเป็นประตู แต่คนเยอะมากครับเข้าได้ไหม อ่ะคนค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ คนค่อนข้างเยอะนะ กำลังต่อแถวกันเข้าประตูนะมีประตูเดียว
น้ำกินหรือ
น้ำแบบที่เขาฉีดเขานู่นนี่นั่นไหน มันไม่ฉีดอ่ะ
แน่นมาก แน่นมาก โอ้แน่นมากแน่นมาก โอ้โหเสียงเตียนร้องกันแบบทีๆเลยนะครับตอนนี้
อยู่ตรงนี้แป๊บเดียวลูก
เอาถึงสนามหลวงแล้วครับทุกคนครับ โอ้โหนะ เดินจากนะครับ สวนลมมณีนาถหน้าวัดสุทัศน์นะครับผ่านเสาชิงช้า มา ลานกทมนะครับ เดินเลาะมา วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ผ่านแยกคอกงัวเลาะมาที่ โรงแรมรัตนโกสินทร์และก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามหลวงแล้วครับทุกคน